I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่คดีพลิกโรมาโน่ยืนยันหนักแน่นว่าลิเวอร์พูลยังไม่ถอนตัวจากดีลของเปียโรอินคาปีแต่อย่างใดนะครับและข่าวที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริง ฟาบริซิโอ โรมาโน่สายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้มาสร้างความหวังให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกครั้งนะครับหลังจากที่ในช่วงก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลได้ถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมของเปียโรอินคาปีกองหลังในวัย 21 ปีจากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เอเจนต์ส่วนตัวของนักเตะรายนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในช่วงก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อมาหาตัวเขาและบอกว่าอยากจะได้ตัวอินคาปีไปร่วมทัพ แต่ตัวเขาคนนั้นก็เผลอหลุดปากพูดเรื่องค่าตัวของนักเตะรายนี้ว่าจะมีราคาที่ไม่ต่ำกว่า 60 ล้านยูโรซึ่งทางลิเวอร์พูลก็มองว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไปสำหรับนักเตะที่เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่ 21 ปีและยังไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่มาอย่างยาวนานแต่อย่างใดจนท้ายที่สุดก็มีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่กล้าสู้ราคาและได้ถอนตัวออกมาจากดีลการย้ายทีมในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ล่าสุดนะครับทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการ Daily Betfair เทปล่าสุดว่าตัวของคนนั้นขอยืนยันความชัดเจนได้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงเฝ้าจับตามองสถานการณ์การย้ายทีมและฟอร์มการเล่นของปีเอโร อินคาปีกองหลังของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรายนี้อย่างใกล้ชิดและทางลิเวอร์พูลนั้นก็ประเมินว่านักเตะรายนี้มีความสามารถที่เพียงพอในการย้ายเข้ามาเป็นกองหลังคนใหม่ในถิ่นแอนฟิลด์ได้ในอนาคตร่วมกับนักเตะรายชื่ออื่นๆที่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อนักเตะกองหลังที่อยู่ในลิสต์ทั้งหมดออกมาได้เพราะยังเป็นความลับของสโมสร แต่สิ่งที่ผมยืนยันได้ในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลยังไม่ได้ถอนตัวออกจากความสนใจในตัวของเปียโร อินคาปีอย่างแน่นอน โดยโรมาโน่ยืนยันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอินคาปีนับตั้งแต่สัปดาห์สุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ถูกทางสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอบปฏิเสธซึ่งนั่นทำให้ลิเวอร์พูลมองว่าพวกเขาจะหวนกลับมาให้ความจริงจังในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้อีกครั้งในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ผมขอบอกตรงนี้เลยว่าเปียโร อินคาปีคือนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากพวกเขาติดตามนักเตะรายนี้มาแล้วเป็นระยะเวลานานดังนั้นลิเวอร์พูลจะไม่มีทางปล่อยมือจากดีลนี้ไปแบบง่ายๆอย่างแน่นอนและข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ว่าลิเวอร์พูลได้ถอนตัวไปแล้วนั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริงและณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในดีลนี้แต่อย่างใดเพราะยังไม่ถึงเวลา แน่นอนว่าค่าตัวอย่างเป็นทางการของปีเอโร อินคาปีก็ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ลิเวอร์พูลจะถอนตัวออกมาจากดีลนี้และถ้าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าเต็มตัวหรือจะถอนตัวออกมาจากดีลนี้ก็ต้องรอให้ตลาดหน้าหนาวเปิดทำการเสียก่อนไม่ใช่จะมาถอนตัวณตอนนี้ตั้งแต่ดีลยังไม่เริ่มต้นมันไม่สมเหตุสมผลฟาบริซิโอ โรมาโนกล่าวทิ้งท้าย จอห์น อัลดริดเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะสามารถผ่านลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ จอห์น อัลดริดนะครับนักเตะฮีโร่ของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นไปยังอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างลิเวอร์พูลว่าในฤดูกาลนี้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเข้าสู่สโมสรได้อีกหนึ่งสมัยหลังจากที่ทางเจอร์เก้นคล็อปเคยพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้ว1สมัยเมื่อปี 2019 โดยเหตุผลที่ทำให้ทางด้านของจอห์น อัลดริดมองว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่ดีในฤดูกาลนี้ก็เพราะว่าการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นั่นเองและณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นทีมที่เกาะกลุ่มผู้นำและสามารถก้าวขึ้นไปเป็นทีมจ่าฝูงได้ในอนาคตแบบไม่ยาก โดยจอห์น อัลดริดนะครับได้เขียนเรื่องนี้ในคอลัมน์ส่วนตัวของเขาผ่านทางลิเวอร์พูลเอโคโดยกล่าวว่าในตอนนี้เราทุกคนคงได้เห็นกันแล้วว่าแต่ละทีมนั้นต้องใช้ความยากลำบากมากยิ่งขึ้นกว่าที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งและคว้า3คะแนนได้เป็นผลสำเร็จ เราได้เห็นแมนซิตี้เป็นทีมตัวเต็งที่พ่ายแพ้กับอาร์เซนอลในค่ำคืนวันอาทิตย์แถมยังเป็นการพ่ายแพ้2นัดติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกของเป๊ป กัวร์ดิโอลาซึ่งนั่นทำให้สื่อได้ว่าฤดูกาลนี้มันไม่ใช่งานง่ายสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้และ2ทีมจากลอนดอนอย่างอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นคงจะไม่ยอมให้แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ได้แบบสบายๆเหมือนกับปีที่แล้วได้อย่างแน่นอนแต่สำหรับลิเวอร์พูลนั้นผมมองว่าการที่พวกเขาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางคะแนนนั้นก็ถือได้ว่าอยู่ในจุดที่เหมาะสมเพราะไม่ต้องไปรับแรงกดดันเหมือนกับ3อันดับแรกดังนั้นลิเวอร์พูลจะเล่นเกมของพวกเขาแบบสบายๆและเก็บแต้มไปเรื่อยๆแบบไม่รู้สึกกดดันและถ้าหากว่าผ่านไปจนถึงช่วงปีใหม่และลิเวอร์พูลยังคงเกาะกลุ่มทีมผู้นำแล้วก็ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้แน่นอนว่าปัญหาของลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็คือปัญหาเรื่องของเกมรับที่เสียประตูให้กับคู่แข่งในทุกๆเกมและลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องทำสถิติให้เหมือนกับแมนซิตี้เมื่อฤดูกาลก่อนๆนั่นก็คือเมื่อพวกเขาพ่ายแพ้พวกเขาจะกลับมาเก็บชัยชนะได้แบบรัวๆและสถิติการพ่ายแพ้นั้นจะต้องเกิดขึ้น 20 เกมต่อ 1 ครั้งดังนั้นลิเวอร์พูลจึงไม่สามารถมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไปได้การได้นักเตะใหม่หลายคนเข้าสู่ทีมและสามารถทำให้ทีมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าฤดูกาลที่แล้วนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมดังนั้นลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องรักษาโมเมนตัมของตัวเองเอาไว้ให้ได้ นานที่สุดและรอให้คู่แข่งอย่างอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์พลาดทำคะแนนตกหล่นกันไปเองแล้วเราค่อยเร่งสปีดแซงพวกเขาในช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันและมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าหากลิเวอร์พูลชุดนี้เล่นกันด้วยฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาและเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องผมอยากเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ทีมของเราณตอนนี้แข็งแกร่ง และสามารถสู้ได้กับทุกทีมและนักเตะใหม่ของเรานั้นก็โชว์ฟอร์มได้ดีในทันทีและผมก็มองว่าฤดูกาลนี้อาจเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลจะขับเคี่ยวแย่งชิงแชมป์กับแมนเชสเตอร์และอาร์เซนอลไปจนถึงเกมสุดท้ายและผมก็มองว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกสมัยในท้ายที่สุดจอห์น อเรตกล่าวทิ้งท้าย โรมาโน่ยืนยันชัดเจนนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่จริงจังเป็นอย่างมากในดีลการย้ายทีมของกวนซาโล อิกนาซิโอ อัปเดตรายงานข่าวการย้ายทีมของกวนซาโล อิกนาซิโอกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยนะครับหลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังชาวอิตาลี ก็ได้ออกมาเปิดเผยข่าวดีล่าสุดให้กับทางแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นดีใจกันเป็นทิวแถวหลังจากที่ตัวของคนนั้นยืนยันว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของกวนซาโล อิกนาซิโอกองหลังตัวเก่งจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังในลีกโปรตุเกสอย่างใกล้ชิดและพร้อมที่จะดำเนินการเรื่องการย้ายทีมของนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในทันทีเมื่อตลาดหน้าหนาวนั้นเปิดทำการ โดยฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาโดยกล่าวว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับกอนซาโล อิกนาซิโอกองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงที่ผ่านมาโดยทางลิเวอร์พูลนั้นแสดงความชัดเจนแล้วนะครับว่าต้องการที่จะเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกน้อยหนึ่งคนในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้โดยที่ผ่านมานั้นกอนซาโล อิกนาซิโอก็ถือเป็นนักเตะที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลและทีมอื่นๆอยู่เป็นระยะระยะโดยเฉพาะเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายแล้วกองหลังรายนี้ก็เลือกที่จะอยู่ค้าแข่งกับสปอร์ติ้งลิสบอนต่อไปใช่ผมยืนยันได้ชัดเจนเลยนะครับว่าความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อนักเตะรายนี้นั้นเป็นเรื่องจริงแต่ทว่าไม่ใช่ลิเวอร์พูลเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกองหลังดีกรีทีมชาติโปรตุเกสรายนี้หลังจากแหล่งข่าวที่ผมได้ยินมานั้นดูเหมือนว่าทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งลิเวอร์พูลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกวนซาโล อิกนาซิโอเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันและผมก็ได้ยินข่าวมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้ส่งทีมงานแมวมองของพวกเขาเข้ามาเฝ้าติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดถึงขอบสนามแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ยังคงเป็นเพียงแค่การเฝ้าติดตามสถานการณ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นและยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่อย่างใด นั่นก็เพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ตลาดหน้าหนาวใกล้จะเปิดทำการนั่นเอง แต่ที่นั้นมันก็แสดงเห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าณตอนนี้ทางสโมสรไหนบ้างที่กำลังให้ความสนใจในตัวของกอนซาโล อิกนาซิโออย่างจริงจังอยู่ณเวลานี้ และผมก็มองว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นน่าจะเป็น2ทีมที่จะแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมเมื่อตลาดการซื้อขายนักเตะครั้งถัดไปเปิดทำการ นั่นก็เพราะว่าทั้งสองสโมสรต่างรู้ดีว่านักเตะรายนี้มีความสามารถมากแค่ไหน และมันจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไรเลย ถ้าหากว่า Sporting Lisbon จะได้กำไรมหาศาลจากดีลนี้ เพราะผมเชื่อว่าค่าตัวขั้นต่ำของกอนซาโล อิกนาซิโอขั้นต่ำนั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์แต่ก็มีความเป็นไปได้ในท้ายที่สุดแล้วว่านักเตะรายนี้อาจจะกลายเป็นผู้เล่นกองหลังที่มีราคาแพงที่สุดในโลกในทันที ถ้าหากว่าทั้งสองทีมต่างไม่ยอมแพ้และอยากจะได้ตัวกองหลังรายนี้เข้าสู่ทีมด้วยกันทั้งคู่ดังนั้นการย้ายทีมของกวนซาโล อิกนาซิโอนั้นน่าจะเป็นไฮไลท์การย้ายทีมที่น่าติดตามและน่าดูชมประจำช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเลยก็ว่าได้ ปล่อยให้ผ่านไปลุยดิอาร์เปิดปากครั้งแรกแล้วนะครับจังหวะดราม่า VAR ออกมาพูดแล้วลุยดิอาร์นะครับปีกจอมพลิ้วของลิเวอร์พูลเปิดปากครั้งแรกกรณีที่โดนความผิดพลาดของ VAR ริบประตูในแมตช์ที่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป1-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์ดราม่าในเกมดังกล่าวมันเกิดขึ้นจากจังหวะที่โมเมดซาลาห์จ่ายบอลให้กับลุยดิอาร์หลุดเข้าไปซัดประตูก่อนโดนยกธงล้ำหน้าแต่ทีมงาน VR ก็มีการสื่อสารที่ผิดพลาดจนยืนยันว่าเป็นการล้ำหน้าจากนั้นนะครับคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลอาชีพหรือ PGMOL ก็ได้ออกมาขอโทษและยอมรับว่าทีมงานผู้ตัดสินทำผิดพลาดขณะที่มีบางฝ่ายพยายามเรียกร้องให้เกมนี้กลับมาแข่งขันกันใหม่แม้รู้ดีว่าไม่มีทางเป็นไปได้ก็ตาม ดิอาร์นะครับซึ่งไม่เคยปริปากพูดถึงกรณีปัญหาดังกล่าวนี้ได้ตัดสินใจออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับผ่านทางอัลเอโรโดเป็นสื่อมั่นเกิดโคลอมเบียว่าจังหวะนั้นส่งผลกระทบกับตนอย่างมากปัญหาของประตูมันซับซ้อนนิดหน่อยตอนนั้นมันส่งผลกับผมมากๆแต่ผมก็ไม่ใช่คนเดียวมีเพื่อนร่วมทีมของผมทุกคนอีกด้วยช่วงกลางเกมที่ผมมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้บ่อยมากจังหวะนั้นมันน่าจะเป็นผลบวกที่จะช่วยเราก็ได้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ผู้ตัดสินก็แค่มนุษย์คนหนึ่งคุณต้องทำใจให้สบายและปล่อยให้มันผ่านไปหลุยส์ ดิอาซกล่าว ชัดเจนเทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับให้คำตอบเกลียดแมนยูหรือเอเวอร์ตันมากกว่าผีหรือทอฟฟี่เทนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับฟูลแบ็กตัวเก่งของลิเวอร์พูลเปิดใจว่าไม่ชอบทีมไหนมากกว่ากันระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน ทัพหงส์แดงนะครับทำผลงานในช่วงต้นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ได้ดีพอสมควร โดยพวกเขาเก็บได้ 17 คะแนนรั้งอันดับที่ 4 ซึ่งตามหลังไก่เดือนทองท็อตแนมสเปอร์จากฝูงเพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้น หลังจบช่วงพักเบรกทีมชาติของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปก็มีคิวที่จะต้องทำศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ต้อนรับการเยือนของเอเวอร์ตันเพื่อนร่วมทีมที่แสนน่ารำคาญที่แอนฟิลด์ในเกมลีกวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมนี้อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับซึ่งตอนนี้อยู่ในแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติอังกฤษเปิดเผยความรู้สึกว่าเกี่ยวกับ 2 คู่แข่งคนสำคัญอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเวอร์ตันว่าทีมไหนที่เขาไม่ชอบมากกว่ากัน นี่เป็นเรื่องที่ยากเลยทีเดียว เพราะผมโตมากับการดูทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลโดยณตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครอบครองทุกอย่าง ดังนั้นเป็นเรื่องปกติในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลผมก็เลยไม่ค่อยชอบพวกเขา พวกเขาคว้าแชมป์ทุกอย่าง แล้วก็ทำแบบนั้นได้ตลอด แต่โดยส่วนตัวผมรู้จักพวกเอเวอร์โตเนียนหลายคน พวกเขาอยู่รอบๆตัวผม มันเป็นอะไรที่ตึงเครียดมากกว่าเมื่ออยู่กับพวกเขา มีการปฏิสัมพันธ์เยอะมากอย่างที่ผมพูดเอาไว้ เวลาที่ผมไปโรงเรียนพร้อมกับนักเตะหลายคนที่อยู่ที่นั่น การแข่งขันจะยิ่งเข้มข้นขึ้น แต่ผมคิดว่าถ้าผมได้ดูเกมของทีมชุดใหญ่และได้ดูนักเตะอย่างสตีเวนเจอราร์ดกับทุกๆคน ผมอยากเห็นพวกเขาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าเอเวอร์ตันเสมอ นั่นคือสิ่งที่ผมคิด รองเทนระบุทิ้งท้าย เอาให้เคลียร์ฮาร์เวิร์ดเว็บแจ้งเหตุหยุดเกมไม่ได้นัดลิเวอร์พูลบุกพ่ายสเปอร์ ถูกต้องตามกฎกติกาฮาร์เวิร์ดเว็บนะครับหัวหน้าคณะกรรมการผู้ตัดสินอาชีพหรือ PGMOL บ่งชี้ว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎกติกาของเกมลูกหนังแล้ว ที่ไม่สามารถหยุดเกมได้หลังจากมีการตัดสินที่ผิดพลาดในเกมศึกพรีเมียร์ลีกแมตช์ที่ลิเวอร์พูลบุกแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-1 เมื่อเดือนก่อน โดยหงส์แดงถูกริบประตูจากลุยดิอาซด้วยความผิดพลาด ลิเวอร์พูลได้รับความเสียหายอย่างน่าช็อกเนื่องจากพวกเขาสมควรออกนำสเปอร์จากจังหวะที่โมเมดซาลาห์จ่ายบอลกับลุยดิอาซหลุดไปซันโวโดยไม่ล้ำหน้า แต่ไลแมนยกธงก่อนรอเช็คจาก VAR เพื่อยืนยันความถูกต้อง ในจังหวะดังกล่าวครับภาพรีเพลย์แสดงเห็นว่าปีกทีมชาติโคลอมเบียสมควรที่มีชื่อทำสกอร์เนื่องจากเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้า โดยหลังจากจบเกม PGMOL ยอมรับว่า VAR ทำผิดพลาด กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมฮาร์วาร์ดเว็บจากการเคลียร์ประเด็นดังกล่าวอีกครั้ง โดยชี้แจงว่าดาเลนอิงแลนด์ผู้ตัดสินห้อง VAR เข้าใจผิด แต่ขณะเดียวกันหัวหน้า PGMOL ก็ระบุว่าเปาเฉาทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องที่ไม่หยุดเกมหลังรู้ว่าทำพลาด โดยเกมดำเนินไปแล้ว ผมเข้าใจดีว่าผู้คนถามว่าทำไมจึงไม่หยุดเกมหลังตระหนักว่าเกิดความผิดพลาด เว็บกล่าว โดยเขาชี้แจงว่าลิเวอร์พูลพลาดได้ประตูขึ้นนำเนื่องจากอิงแลนด์เข้าใจผิดว่าผู้ตัดสินไซมอนฮูเปอร์ฉุกคิดได้ว่าประตูดังกล่าวไม่ล้ำหน้า จึงสื่อสารกลับไปว่าเช็คเรียบร้อยแล้ว จนทำให้ลิเวอร์พูลเสียหาย อันที่จริงพวกเขาพิจารณาแล้วว่าจะเข้ามาแทรกแซงให้มีการหยุดเกมหรือเปล่า แต่พวกเขาตระหนักดีว่ากฎของฟุตบอลที่ถูกกำหนดโดยฟีฟ่าและ IFAB ไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้น ลิเวอร์พูลมีเซอร์ไพรส์นะครับเตรียมทุ่มค่าฉีกสัญญาเพื่อคว้าตัวปีกเรอัลเบติส ลิเวอร์พูลก็คงมีข่าวเสริมทัพอย่างต่อเนื่องครับโดยล่าสุดกำลังมีข่าวให้ความสนใจปีกของเรอัลเบติสซึ่งมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 26.9 ล้านปอนด์ รายงานจากสื่อดังของสเปนอย่างฟิชเชสนะครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังจับตามองอันซเน่ดิยาปีกตัวเก่งของเรอัลเบติสทีมดังในศึกลาลีกาสเปนและเตรียมทุ่มเงินซื้อเพื่อคว้าตัวมาร่วมทีม ตามข่าวรายงานแจ้งว่าอาจจะมีค่าสัญญาอยู่ที่ 26.9 ล้านปอนด์และทีมหงส์แดงก็พร้อมที่จะจ่ายเงินก้อนดังกล่าวให้กับทางเรอัลเบติสโดยแข้งในวัย 18 ปีระเบิดฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปทั้งหมด 3 ลูกจากการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 4 เกมในศึกลาลีกาสเปนในฤดูกาลนี้ทำให้เจ้าตัวนะครับได้รับการจับตามองจากทั้งลิเวอร์พูลและทีมอื่นๆและเชื่อได้ว่าก็จะมีอีกหลายทีมให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับ หงส์แดงก็เลยอยู่ในช่วงมองหาตัวแทนของโมเมดซาลาห์ที่คาดการณ์ว่าน่าจะย้ายไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างช้าสุดก็ในช่วงซัมเมอร์ และที่ยาวนะครับก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเนื่องจากยังเหลืออายุการใช้งานได้อีกนาน ลิเวอร์พูลกำลังมีแผนที่ทำการเสริมทัพผู้เล่นรายใหม่ในเดือนมกราคมนี้และเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับที่กำลังอยู่ในการพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับ รายงานล่าสุดนะครับว่าลิเวอร์พูลของพวกเราได้เล็งไปที่2กองกลางตัวรับอย่างอันเดรียและก็คาวินฟิลิปของแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังจากที่ปีเอโรอินคาปีจากเบอร์ลูเซนก็คือกองหลังที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบมากที่สุดและได้เฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของเขามาโดยตลอดจากที่ผ่านมานะครับส่วนผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับก็มีอยู่2คนที่หงแดงให้ความสนใจมากที่สุดนั่นก็คืออันเดรียทารินดาเดของฟูมิเนเซ่และคาวินฟิลิปจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทั้งคู่นั้นก็พร้อมที่ย้ายออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าหากมีการย้ายจริงๆในตำแหน่งกองกลางตัวรับชื่อว่าวัตรุเอนโด อนาคตมืดมนเลยทีเดียวนะครับขนาดตอนนี้ยังไม่ได้เป็นตัวจริงเลยนะตำแหน่งกองกลางตัวรับแทบไม่ได้ลงเล่นเลยนะฮะแล้วก็งานนี้คง มี2คนคนใดคนหนึ่งย้ายมาเนี่ยโอกาสก็ยิ่งจะน้อยลงไปอีกนะฮะถ้าเป็นแบบนั้นก็ชวนให้คิดนะครับว่านักเตะจากเอเชียหรือประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วเหรอที่ย้ายมาแล้วก็มาดับกับลิเวอร์พูลนะครับแต่ถ้ามองความเป็นจริงแล้วนะครับวัตรุเอนโดก็ตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะสอดแทรกขึ้นมาได้นะครับหลังจากที่ จากการประคบประหงมของเจอร์เก้นคล็อปในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับให้มันแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้นะฮะเพราะต้องเจอแรงปะทะนั่นเองนะครับส่วนคาวินฟิลิปและอัมราทารินดาเด้นั้นก็แข็งแกร่งนะครับเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่ล่ำบึกเลยทีเดียวนะครับเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นนะฮะเป็นช้อยตัวเลือกในตลาดนักเตะการซื้อขายตลาดรอบที่2ในเดือนมกราคมนี้ของลิเวอร์พูลนะครับก็ซื้อแน่ๆนะฮะท่านผู้ชมต้องมารอลุ้นกันกองหลังและก็กองกลางตัวรับนะฮะ คนนี้เอาจริงลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองดูฟอร์มจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายหวังปิดดีลในเดือนมกราคมนี้ ส่งแมวมองไปดูฟอร์มหลายครั้งแล้วลิเวอร์พูลของพวกเราเอาจริงแล้วนะฮะส่งแมวมองดูฟอร์มจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายลุ้นคว้าตัวเสริมทัพในปีใหม่ น่าจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับรายงานจากเว็บไซต์ 90 มิลและลิเวอร์พูลเอโคสองสื่อชื่อดังรายงานเป็นเสียงเดียวกันว่าสโมสรลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำในศึกพรีเมียร์อังกฤษได้ส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มอังรา มิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลของฟูมิเนเซ่ก่อนลุ้นคว้าตัวมาเสริมทัพในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้แหล่งข่าวระบุเลยนะครับว่าแมวมองลิเวอร์พูลได้เดินทางไปดูเกมโกปาลิปอร์เดลโดเรสในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ซึ่งมีอังราที่มีส่วนช่วยให้ฟูมิเนเซ่บุกไปชนะอินเตอร์นาซิองนาล 2-1 ในวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาและผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศอีกด้วยด้วยสกอร์รวม 2 นัด 4-3 ไปพบกับโบคาจูเนียร์ยักษ์ใหญ่จากลีกอาร์เจนตินาโดยลุ้นแชมป์รายการสมัยแรกของสโมสรในวันที่ 4 พฤศจิกายนแล้วเกมในนั้นอังราโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วยตอนนี้อังราก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลว่าอยากได้ตัวตั้งแต่ตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่ฟูมิเนเซ่ไม่ต้องการปล่อยคิแมนคุสกันออกไปจากทีมจนกว่าจบฤดูกาลซึ่งล่าสุดมีลุ้นแชมป์รายการชิงแชมป์สโมสรทวีปอเมริกาใต้อีกด้วยนะครับ ส่วนเกมที่แมวมองไปดูฟอร์มนั้นอังแรได้ลงเล่นตลอด 90 นาทีนะฮะและมีบทบาทสำคัญในแดนกลางของฟูมิเนเซ่ ทั้งการเล่นที่ชันฉลาดมีความแข็งแกร่งดุดันเข้าปะทะบอลได้อย่างแม่นยำซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงนั้นต้องการมิดฟิลด์ตัวรับที่จะมาเติมเต็มให้ทีมสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นหลังจากที่ต้องใช้อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นแทนนะครับโดยสำหรับลิเวอร์พูลต้องการอังแรเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางตัวรับหลังพลาดการคว้าตัวมอยเซกายซิโดและโรมิโอลาเวียที่ถูกเชลซีปาดหน้าไปแทนขณะที่วัตรุเอนโดที่ดึงมาจากสตุตการ์ดก็ยังฉายแววไม่ได้เต็มที่ซึ่งคาดการณ์ว่าหงแดงจะส่งแมวมองมาดูฟอร์มอีกครั้งในเดือนหน้าอีกด้วยในนัดชิงชนะเลิศนะครับหน่วยก้านดีนะฮะล่ำบึกเลยนะฮะสำหรับอันแรนะฮะ น่าจะเป็นคนนี้นะครับต้องติดตาม นี่คือสงครามลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 11 ตุลาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ